เอา เอา เอา
ใช่ไหมทำอะไรครับเนี่ย แต่ว่า ครับ มันเป็นยังไงครับ มันเกี่ยวแล้ว มันคึกเหรอพี่ ทำนานไหม
ไม่นานเท่าไหร่
พอเสร็จแล้วก็นอนอยู่นี่เลยเหรอครับ
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
ค่ะช่วยตัวเองอยู่นะคะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงป้อมตำรวจอะนั่ง
อยู่ในป้อมตำรวจเลย
ใช่ค่ะนั่งอยู่ข้างบนเลย
นานไหมพี่
ก็สักพักหนึ่งนี่แหละค่ะ
แกทำอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ก็แกเพิ่งมาอยู่นี่ในวันที่ 3
อ่า
แต่เมื่อเช้านี่เห็น
รู้สึกยังไงครับพี่
เขาก็กลัวนะเนาะ
กลัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กลัวว่าเขาจะมาทำร้ายเราเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็มาขอน้ำที่นี่กินด้วยอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบ
ข่าวก็นักข่าวว่าจากไหน
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วนะ
ไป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 